สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Blue Nikki นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ชินจุกุนั่นเองค่ะ เรามาทำอะไรเอ่ยวันนี้ให้ทาย <laughs> เรามากินนั่นเองนะคะวันนี้ และร้านที่เราจะกินนั่นก็คือ MK เย้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ MK ที่ญี่ปุ่นมีด้วยเหรอ MK เดียวกับไทยหรือเปล่า MK เดียวกันเลยนะคะ เป็นสาขาที่เปิดที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย MK เขาก็มาเปิดหลายสาขาในหลายภูมิภาคของญี่ปุ่นเลยนะคะ แต่ร้านที่เราจะกินกันในวันนี้เนี่ยก็คือสาขาเดียวที่เหลืออยู่ในโตเกียวนั่นก็คือสาขาชินจุกุนั่นเองค่ะ โดยเมนูเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกสั่งได้ 2 แบบนะคะ ก็คือการสั่งมาเป็นจานเดี่ยวๆ à la carte หรือเราจะเลือกกินเป็นแบบบุฟเฟ่ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราเลือกกินเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีน้ำซุปให้เราเลือกด้วยกันทั้งหมด 6 น้ำซุป ซึ่งภายใน 1 หม้อเราก็จะเลือกกินได้ 2 น้ำซุปนั่นเอง แล้วก็จะให้ทุกคนดูราคาก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้คือราคาของบุฟเฟ่นะคะ ซึ่งอันที่เราวงเอาไว้เนี่ยก็คืออันที่เขาแบบแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นบุฟเฟ่ที่สามารถสั่งเนื้อหมู เนื้อวัว แล้วก็เนื้อไก่ได้ไม่อั้นนะคะ แล้วก็บวกกับติ่มซำนั่นเองนะคะ ก็เซตนี้คู่กันถือว่าคุ้มแล้วค่ะ เราก็จะกินเซตนี้ประจำนะคะ วันนี้มาก็จะกินเซตนี้เหมือนกันนะคะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่น้ำนั่นเองนะคะ แบบซ้ายมือคือแบบปกติ เป็นพวก soft drink น้ำอัดลมต่างๆนะคะ ชากาแฟ ส่วนขวามือเนี่ยราคาจะแพงขึ้นมาเพราะว่ามันรวมแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยเนาะ โดยการเดินทางมาที่ร้าน MK สาขาชินจูกุนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้กับร้านมากที่สุดก็คือสถานีนี้เลยค่ะ ชินจูกุซันโจเมนนั่นเองนะคะ เป็นสถานีที่ถือว่าเดินทางมาสะดวกมากที่สุดนะคะ ถ้าจะมาร้าน MK ก็ให้ทุกคนออกทางออก E3 นะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับร้านเลย แล้วก็ออกจากทางออกเนี่ยเดินไปนิดเดียวก็จะถึงร้านเลยค่ะ และตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
แล้วกินเผ็ดปะ
ไม่กิน
สวัสดีครับทุกคนครับ
พี่ยามพุทธิยาย
ที่ทุกท่านเห็นนะครับคือน้ำซุปเป็นน้ำซุปสุกี้ยากิเป็น original ต้นตำรับของ MK นะครับสุกี้ยากิใช่ครับ
อันนี้เนาะอันนี้เนาะ
แล้วก็เป็นชิเกะชิเกะนี่คืออะไรนะครับพี่
ซุปเกาหลีซุปเกาหลี
ซุปเกาหลีซุปเกาหลี
เป็นซุปเกาหลีนะครับชิ
เมนูก็จะเป็นจำพวกเนื้อสับเนื้อส่วนต่างๆนะฮะแล้วก็ผัก ก็อย่างที่เห็นนะผัก ยังใหม่ละที่เรื่องมาก おすすめおすすめですかおすすめはパクチーです。めっちゃ好き。
อันนี้เป็นพวกลูกชิ้นนะคะ
ตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นนะครับ เป็นไส้กรอก
ทำด้วยโฆษณา
ไม่หมูมันสี
ครับชมโฆษณาสักครู่ครับ
ซีดจังวะ
ผู้เชี่ยวชาญด้าน MK ครับ
ครับ
สีถาดมันต่างกันยังไงครับ มันบ่งบอกถึงอะไรครับผมหมูกับเนื้อ
ราคา อ๋อ
อ๋อเป็นหมูกับเนื้อใช่ไหมครับเป็นต้นถาด
นี่หมูใช่ไหมนี่หมูนะ
ใช่แล้วสีขาวเป็นหมูครับสีดำเป็นเนื้อ
สีดำนี่เนื้อเนาะ
เป็นเนื้อครับ
ครับผม
ซึ่งเนื้อนี้เราไม่กิน
ครับนี่คือข้าวแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลายนะครับมีพริกป่นมีกระเทียมบดแล้วก็พริกนะฮะ มาแล้วครับลูกชิ้นกับ เต้าหู้ครับ
น่ารักจังเลยเราสั่งมันจะมาทีละลูกทีละลูก
ใช่ใช่ใช่ครับ
สั่งหนึ่งมันก็จะมาลูกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือเรื่องที่ตลกมากครับ
คือเวลาสั่งพวกลูกชิ้นเนี่ยฮะกดไปทีนึงมันจะมาทีละลูกครับผมใช่ครับ ก็3 ครั้งสายกดจากมันปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดไปครับ3 ส่วน4คน อันนี้เป็นของขบเคี้ยวครับข้าวเกรียบนัดถั่วสลัดนะครับครับนี่ก็เป็นข้าวเส้นครับอาหารเส้นอุด้งทั้งหลายแหละนะครับซึ่งเครื่องเคียงใช่ครับจำพวกนี้ฮะ
ซึ่งใช่ครับสั่งเพิ่มได้ซึ่งลูกพี่เราก็ สั่งให้แล้วเมื่อครู่นะครับมาแล้ว
พี่คนนี้นะคะ
ใช่ใช่ อันนี้คือ
ติ่มซำ
ดิ่มซำครับดิ่
นี่ที่เราอยากภูมิใจนำเสนอค่ะ
มซำครับใช่
เป็นเนื้อปู สีดำคือเนื้อกิวนิคุนะฮะเนื้อวัวมาแล้วก็อันนี้ครับของใหม่ฮะหม่าล่าครับหม่าล่า
ขนมจีบเลยขนมจีบเนาะอาเกโมโนะของทอดปอเปี๊ยะเฟรนช์ฟรายส์ได้มา อันนี้เป็นเนื้อบด ปั้นเป็นไก่บดปั้นชิ้นมาครับโอ้เนื้อบดเฉยเลย ผมคนเดียวเลยครับผักนี้แบบว่าคือทุกคนมาเพื่อกินเนื้อแต่ผมมาเพื่อกินผัก ผักชีครับผมฮะ
ผมฮะ ลูกผมครับคือคิดถึงผักชีครับต้องยอมรับว่าหากินยากมากที่นี่
ก็ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เราก็รอ เขามาเสิร์ฟติ่มซำนะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำ drink bar
มีชาด้วย
อะ ชา
โรสดาจานิง
อันนี้คือ drink bar
เอาน้ำอะไร
เราเหรอ
ใช่อยู่น้ำอะไร
เออ อันเนี้ย
น้ำแข็งเยอะไหม
คารุพิโซดา
คอฟฟี่โซดาน้ำแข็งเยอะไหม
ก็ปานกลาง <laughs> มีคนตักให้เราแหละนี่ถึงเลย อันนี้น้ำส้มนะคะ มีชาอูหลง อูหลง แล้วก็มีพวกชาร้อนกาแฟ มีหมดเลย นี่มีคนเขาตักให้เรา วันนี้ที่เราสั่งอันแรกเป็นอันนี้นะคาปิโซดา มาแล้ว
次ははい、ウーロン茶です。もちろんですよ。
なるほど。
なんか普通の店みたいな感じ。
いただきます。เย้ มันขึ้นนอนปี
โหลดไทย insert พี่ไทย insert อะไรรายการทีวีญี่ปุ่น
นั่นแหละนั่นแหละ ซูมซูมซูมโอ้มันยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกสิฮะ
ยังไม่สุกยังไม่สุก อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม MK นะครับ Original MK ใช่กำลัง
ที่ไทยก็มีนี่อันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับจะมีแต่ว่าจะต่างกันนิดนึงที่ว่ามันจะไม่มีรสเผ็ดแบบไทย มันจะโดดเค็มมานิดนึงแล้วก็ยังมีความกลมกล่อมกว่าใช่ครับ
ดูดีดูดี เทออกมา แบบนี้นะทุกคนนี่คือปอนสึ
ปอนสึครับ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ครับเรียกว่าปอนสึนั่นแหละฮะ ใช่ครับ
น้ำส้มสายชูวะ
คล้ายๆมันจะปนกับ vinegar นิดหน่อยนึงแต่ว่ามันจะมีรสเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆนิดนึงของจิ้มเลย
อันเนี้ยเอ้ยน้ำจิ้ม
งาใช่ครับโกมางาโกมางา ดิมซำโออิชิโซ
ก็มา
นี่ครับชมพูนี่หมาล่า
อันนี้ที่เมื่อกี้เราบอกมาใหม่
ใช่ครับ
อันนี้ไส้ปู
แล้วก็นี่ ปูนี่ซากุระ
ซากุระอุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวถ่ายรูปไปนะคนนึง น่ากลัว ข้าวโพดมาหนึ่งอัน
ใช่ครับกดสั่งข้าวโพดหนึ่งอันมาหนึ่งอันจริงๆครับ
อันนี้ก็ลูกชิ้นเติม ข้าวโพด อันนี้อร่อยชีส น้องสั่งเอง
ซากิรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก いただきますกินจริงละ
กินมา
มัวแต่เล่น
อันนี้ก็พี่ไทยแล้วกันเลยพี่
จิ๊กโชว์นะคะทุกคนจิ๊กโชว์อยู่จิ๊กโชว์
จิ๊กโชว์จิ๊กโชว์ ขอโชยุเยอะมากเลย พี่ต้องมีชิโยโชยุชิโยโชยุหน่อยพี่โก
いただきます
ทำไมตะเกียบมาป่ะ
เผ็ดอ่ะ ทุกคนมันเผ็ดอ่ะซึ่งเราไม่กินเผ็ด มันแบบ มันจะแบบ เชียวหลงเปาแต่มีความเผ็ด ไม่ใช่หม่าล่าเลย
ไม่ใช่เขียนเลยว่าหมาล่า ไหนพี่มาล่าหมาบ้างสิ เอาโชยุมาหน่อยโชยุโชยุ
เซลเซลดู การทรงเซล ขอปฏิกิริยาการกินได้นะหม่าล่า
おー、うまそうですね。はい。
ถ้าเส้นคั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 นมันไม่คันเลยพี่มันไม่มีรสอะไรเลยนะครับพี่
ขนมจีบละ ไม่รู้เออใช่ยังไม่บอกได้ดีกว่า
อร่อยนะแต่แบบ ยังไม่ปลื้มไม่ปลื้มมันเฉยๆอยู่
เราไม่กินเนื้อนะคะทุกคนใช่ไหมในจานเราจะมีแต่หมู
มันเริ่มแข็งแล้วอะทิ้งไว้นาน
อืมใช่ด้วย อันนี้
น้ำซุปมันกระเด็น
รสชาติปูในปากนี่แบบว่า ออกมาเยอะมาก
อืมใช่
ก็120ครับพี่ใช่ไหมที่นี่
บุฟเฟ่ต์120 นาทีนะคะทุกคน ต้องรีบกิน คนติ่มซำเรามาแล้วนะ
มีเนื้อวัวนะ สีดำอันนี้หมู อันนี้ สีเขียวนี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวพูดไปงั้นแหละ คือเมือง
พี่เขาไว้แล้วซุปมันทะลักลงคอไปเลย ทำลักซุป
เขาว่ากันแบบ ซุปเยอะ
เนี่ยความพิเศษของเสี่ยวหลงเปา
เดี๋ยวต้องมีขับรถหลุดเอาไปตัดในคลิปครับ
ซุปคือทะลักลงคอมาก
พูดไม่ออกเลยนะครับ
เนื้อวัวไหม
เนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยเนื้อวัวอร่อยเนื้อวัว ที่อร่อยที่สุดปูอันนี้เป็นที่เป็นอันนี้อร่อยมากข้าวขอบอกขอบอก
<laughs>
ปาก พื้นที่มันเล็ก ปากมันเล็กนี่จริง อิ่มแล้ว
วันอันนี้ที่เราชอบมากๆค่ะ ข้างในเป็นไส้ครีม
อ่านไม่ออก คือมันใหญ่อะตามันเอ้า
เอาด้วย
เอาแล้วเอาหมด อร่อยต้องกด ไมโครเวฟ ก็มีประมาณนั้นแหละแค่นั้น หันไปต้องมีจอ
ไส้กุ้งนะคะทุกคน กุ้ง
ซึ่งมันเป็นมันอะไรก็ไม่รู้ครับ มาลองกินมาลองกินดูนะครับไม่ได้นะครับ เหมือนมันชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยนะฮะแต่แบบว่าร้อนนะร้อนนะผมเตือนอีกรอบว่าร้อน เซนเซอร์เลยนะเซนเซอร์เลยนะโคตรร้อนเลย
แต่อร่อย
อร่อยไหม
ร้อนๆมันอย่างเงี้ยต้องกินร้อนๆอร่อยแล้วแต่มันร้อนเกินอ่ะ
ข้างในมันเป็นอะไรนะ มันม่วง
บอกว่าอยากเอาเพลงมาเอาเพลงมาหมอลำไม่รู้หมอลำตอนนี้เฮ้ยไม่ได้นะ
สีเขียวนะคะทุกคนไม่รู้ไส้อะไร อยากกินมาก
มาตั้งแต่
มันคือไส้กุ้งอ่ะ
ก่อนมาญี่ปุ่น
อืม
สีเขียวนะ
อร่อย
สีเขียวเมื่อกี้นะ โบเคนยโดตอมเดสไฮ จุดประสงค์ที่เจ้าของช่องเขาหันกล้องทางนี้คือเขากินไม่หยุดนะครับตอนนี้คือเต็มปากมากนะฮะคือถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับผมก็แถลงให้แล้วนะฮะ
อุ้ยร้อน
ตอนนี้กินโอ้ อะไรวะ
ไส้ถั่วแดง
ปิดจริงๆ
อย่าลืมสนับสนุนนะครับ
แปลไฟอย่าลืมไปนะ ถ้ามี
อร่อย กลิ่นคัสตาร์ดหอมมาก ทำอยู่นะแต่ว่าเอาไปด้วย
น่าดูเป็นเหมือนกันเห็นไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะอันนี้แบบมันเป็นความเป็นแบบไส้ครีม
ถ้าเสียงเข้าไปในจอนะครับคืออยากจะบอกผู้ชมว่าที่เห็นในแค่หน้านะครับถ้าแพนมาอีกนิดนึงจะเห็นเป็นกอง ติ่มซำเพียบเลยครับผม
ให้ดู
นี่ครับคนเดียวนะสำหรับกินคนเดียวไม่รวมแอลกอฮอล์นะฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตะกี้เข่งมาสองลูกนะครับผมก็หกลูกสี่ลูกไปแล้วนะ5กับ6กำลังจะตามมา
ตอนนี้ท้องแล้วประมาณ 80% กินได้อีกหนึ่ง สบายดี เมนูตอนเย็นแล้วนะ ตอนนี้
บ่ายสามไปนะ
ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะเขาก็เปลี่ยนเมนูเป็นแบบดินเนอร์แล้ว ราคามันก็จะแพงขึ้นหน่อยนะ ทุกคนอันนี้เมนไทโกะ เมนไทโกะ
เย็นนี้กินอะไรดีวะเนี่ย
เริ่มอิ่มแบบ 95% แล้ว
อ่ะลืม
ในที่สุดมันก็มาค่ะ ชูเรียว จบแล้วนะ2 ชั่วโมง
ครึ่ง
10 2 ชั่วโมงครึ่งมันไวจังวะ
ชั่วโมงครึ่ง
ให้ดูซาก ให้ดูซาก
ซาแล้วก็หน้าคนท้อแท้
ไหนดูสิหน้าคนอิ่ม ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอน
100%ของความอิ่ม
อ๋อความอิ่มตอนนี้คอหอยแล้วครับ ทุกอย่างกองอยู่คอหอยแล้ว
พี่อาร์มนิ่งๆไปนานแล้วนะ
อ๋อแม่สว่างเออนั่นแหละมีเรื่องสว่างของโปรดผมเลย
ทุกคน ตอนนี้เราก็ อิ่มแล้วนะคะ กินไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวได้ไงนี่ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยไม่ไหวได้ไงต้องช่วยกินก่อนสิแม่คุณ
ดู
โอ้
ต้องดู สุทธินะคะทุกคนอยู่ที่เท่าไหร่วะ แปด
8,850 เยนนะครับทุกท่านก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือซาก
ซากที่เรากินกัน
จากสงครามอันดุเดือดนะครับ กินกันไม่ได้ยังไงครับ
กินกันไปแล้ว อันนี้นะคะทุกคนก็ซากแล้วนะคะตอนที่เรากินกันเสร็จเรียบร้อย เทศบาลเราอยู่นี่ <laughs> คอยเก็บให้เรา
เทรถขยะเต็มแล้วครับตอนนี้แบบว่า
เลิฟกับล่าผมเล่นไว้ก่อนเลย
กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน
การ์ดเลย
ก็ถึงเวลาแยกย้าย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
หมดแรง จะขำไม่หมดแรงจะขำให้หมดแรง หมดแรง
เราเจอกัน
กลับบ้านเราจะไปเก็บของไม่ต้องเก็บนะพี่ ก็เดี๋ยวจะให้
มันยาวขนาดนั้นนะ
พี่คิตตี้ของเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่า
ไม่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 เอา
เคยกินได้ขนาดนั้นโอ้เอาไปเถอะ
ไม่อยากจำ นี่นะคะอยู่ชั้น3 MK ของเรา
ข้างๆคือซูชิโร่
ก็ร้านเริ่มต้นที่1,200 2,180 เยนดินเนอร์ก็ใช่ดินเนอร์ก็2,510 เยน ราคาเริ่มต้นนะฮะ
ใครสนใจก็มากินได้นะคะหลังโควิดเจอกันร้าน MK